แบบคุยกัน
ทายใจศิลปิน
ทายใจจ้ะอ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะมีคำถามให้เหมือนคล้ายๆที่ฟ้าเล่นเมื่อกี้ว่าอิงฟ้าจะเลือกข้อไหนแต่ว่าอิงฟ้าก็ต้องร่วมตอบด้วย
ค่ะ
มาดูกันว่าใครที่จะทายใจได้ตรงอิงฟ้ามากที่สุดสำหรับผู้โชคดีของเราเพียงแค่หนึ่งเดียวในรอบนี้นะครับผู้ชนะเราจะได้รับ gift voucher จาก Big C ไปเลย ห้าพัน บา
โอ
ท ว้า
้
ว
คือซื้อแชมพูได้สาม
ใช้ได้เป็นปีนะครับผมบอกเลยใช้ได้เป็นปีและนอกจากนี้ยังจะได้ถ่ายภาพแบบหนึ่งต่อหนึ่งร่วมกับอิงฟ้าหลังจบกิจกรรมอีกด้วย
เป็นปี โอกาสถูกเยอะมากนะเพราะมีแค่สองตัวเลือก
มีสองตัวเลือกแต่ว่าเดี๋ยวผมจะให้สัญญาณในการตอบนะครับว่าจะอ่าเป็นข้อไหนอะไรยังไงแล้วก็ชูป้ายห้ามลอกการบ้านศิลปินของเรานะครับมาข้อแรกครับทุกคนครับ ข้อหนึ่งผมดำข้อสองผมทำสีถ้าเกิดพร้อมแล้ว สามสองหนึ่งชูป้าย ว้า อาทีมงานคอยจดคะแนนด้วยมีคนตอบพลาด
มีอยู่คนเดียวอ่ะ
ทำไมอ่ะ
อ่าก็มีเหตุผลก็มีเหตุผลรองรับ
อ่า มีเหตุผลมีเหตุผลอยู่อ่ะต่อมาข้อสองครับ
ค่ะ
อ่ะเอาไปลงก่อนเอาไปลงก่อน treatment นะครับข้อหนึ่ง treatment ข้อสองอบไอน้ำถ้าเกิดพร้อมแล้วสามสองหนึ่งยก เอ๊ะ อ่า
อ่า
ถูกหมดเลย
เก่งมาก
ต่อไปข้อสามครับ หนึ่งที่คาดผมสองกิ๊บหนีบผมถ้าเกิดพร้อมแล้วสามสองหนึ่งยก อ่ะศิลปินตัดสินใจไม่ได้แต่แฟนคลับยกแล้ว <laughs> ที่คาดอก โอเคที่คาดผม โอเคคนตอบหนึ่งได้คะแนนไป ต่อไปข้อที่สี่ครับ หนึ่งคือยางรัดผมแบบเรียบๆสองคือยางรัดผมแบบน่ารักน่ารักถ้าเกิดพร้อมแล้วครับสามสองหนึ่งยกไปครับ เอาละเอาละ หนึ่งครับเย้ คนตอบหนึ่งได้คะแนนไปโอ้ตอนนี้คะแนนสูสีมากเลยนะ คะแนนสูสีมากเลยครับต่อไปที่ตาละข้อที่ห้า ข้อหนึ่ง หนัง ข้อสองซีรีส์ โอเคด้วยคำตอบในใจและเกิดพร้อมแล้วครับสามสองหนึ่งยก อ่า หนัง
แต่ซีรีส์ก็ดีนะคะจริงๆซีรีส์ก็ดี
โอ้ย อ่าโอเค ตอนนี้คือกระแสหนังมาใช่ไหม อ่า โอ้หลายคนบอกโอ้โห แต่เห็นพี่ฟ้าบอกว่าทั้งสองอย่างแหละชอบต่อไปครับข้อที่หกครับ ข้อหนึ่งเพลงไทย ข้อสองเพลงสากลถ้าเกิดพร้อมแล้วครับสามสองยก หนึ่งโอเค ตรงใจอิงฟ้า มา <laughs> ข้อเจ็ดครับผม หนึ่งคือ น้ำปลาพริก สองคือพริกน้ำปลา จริงๆก็เหมือนกันนั่นแหละ น้ำปลาพริกหรือว่าพริกน้ำปลาหนึ่งน้ำปลาพริกสองพริกน้ำปลา โอเคถ้าเกิดพร้อมแล้วครับสามสองหนึ่งยก อิงฟ้าเรียกพริกน้ำปลา
เน้นไปที่พริก
เน้นพริกไปก่อนอันนี้เรียกน้ำปลาพริกใช่ไหมฮะโอเคอ่ะไม่เป็นไร
ใช่
ต่อมาครับข้อที่แปดแล้วหนึ่งคือกลางวัน สองกลางคืน น่าจะ
ง่ายมาก
ง่ายมากนะตอบผิดนี่นะโดนตีแน่นอนอ้าวถ้าเกิดพร้อมแล้วครับสามสองหนึ่งยกเลย อ่าถูกต้องกลางคืนทำไมอ่ะ
ก็แบบว่าชอบความเย็นๆชื้นๆมันน่าจะต้องเป็นกลางคืนค่ะ
อ่าโอเคตอนนี้กลางวันก็ชื้นอยู่นะ
ใช่
นิดนึงนะฮะโอเคครับต่อไปข้อเก้าครับ ข้อหนึ่งแชท ข้อสอง โทร โอเคจะเป็นแชทหรือโทรนะครับถ้าเกิดพร้อมแล้วสามสองหนึ่งยก ตึง โทรเลย อ่าทำไมต้องโทรล่ะคุณ
หนูเป็นคนไม่ค่อยชอบแบบขี้เกียจพิมพ์
เออ
ใช่แล้วถ้ามีธุระด่วนหรืออะไรคือต้องโทรอย่างเดียว
โอเค ขอบคุณที่พูดความจริง บางทีไลน์หาอิงฟ้าข้ามวันกว่าจะตอบโทรไปง่ายกว่า
ใช่ค่ะ
นะฮะ
ไม่เพราะว่าหนูมีด้อมไงเจ็ดด้อมพอเราเราเข้าปุ๊บค้างเลย
อ่ะ
ใช
เออ่
ใช่ก็เลยจะโทรดีกว่า
โอเค วันหลังจะได้ไม่ต้องแชท
โทร
โทรเลยโอเคครับต่อไปครับข้อสุดท้ายครับ ข้อหนึ่งครับหนังรัก ข้อสองหนังผี อ่ะถ้าเกิดพร้อมแล้วครับสามสองยกตึ้งโอ้ หนังผี
โอ้โห
ทำไมถึงหนังผีอ่ะ
หนูไม่ค่อยชอบดูหนังรักเท่าไหร่เพราะรู้สึกว่าเราเป็นคนที่ เออเวลาดูอะไรสักอย่างหนึ่งจะสมาธิไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถ้ามีความตกใจหรือสร้างความตื่นเต้นให้เราได้ตลอดเนี่ยจะสนุกกว่าไป
อืม อ่า ก็ทำให้เราติดตาม
เรื่อย
ได้ทุก moment อ่าโอเคครับรวมคะแนนมาแล้วตอนนี้ทีมงานของเรานับคะแนนแบบอย่างถี่ถ้วนนะครับเข้าระบบคอมพิวเตอร์เรียบร้อยแล้วในการสแกนคะแนนของเราและตอนนี้คะแนนของเราอัปเดตครับ โอ้ มีคนคะแนนเท่ากันถึงสามคนด้วยกันครับหมายเลขหนึ่งอยู่ไหนหมายเลข สามและหมายเลขสี่ครับที่เหลือแสดงความเสียใจด้วยครับ คุณจะตกใจไม่พอ เชิญพักผ่อนด้านล่างได้เลย
ๆโอเค
โอเค โอเคครับ ทั้งสามท่านอาจจะให้ทีมงานเก็บป้ายก่อน เราจะมาข้อนี้ยากมากเลยทุกคน ข้อนี้ตัดสินยากมาก
ค่ะ
เราจะให้ทั้งสามคนนั้น โอน้อยออก
โอ้ ต้องใช้ skill เลยอ่ะ
ต้องใช้ skill มากเลยนะ ในการโอน้อยออก เราต้องรู้คู่ต่อสู้ของเราว่า จะหงายหรือคว่ำถ้าเกิดโอน้อยออกมา คุณเป็นคนเดียวที่ออกแตกต่างจากเพื่อนรับไปเลย
ค่ะ
gift voucher ห้าพัน บาท อ่า อันนี้ให้ไปเลยใช่ไหมฮะ โอเค ทั้งสามท่านครับ ถ้าเกิดพร้อมแล้ว อ่าเดี๋ยวให้พี่ฟ้าช่วยดู
ค่ะ
ถ้าเกิดพร้อมแล้วครับ โอน้อยออกเอาคุณเธอเขาให้โอน้อยออก
คิดอยู่
สามหนโอเคครับ มาหนึ่งสองโอน้อยออกและรับไปเลยครับห้าพันบาท โอ้โห
ถือว่าเป็นของขวัญวันเกิดย้อนหลังค่ะกระดวง
แสดงความเสียใจด้วยนะฮะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวให้ไปขอเพื่อนเราได้
ค่ะ